อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม YULGANG GLOBAL นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีวิธีนะครับผมในการแก้หัวแดงเนี่ยมันแก้ยังไงนะครับจนบัดนี้หลายคนก็ยังงงว่าโหผมแก้ตั้งนานแล้วทำไมไม่หายสักทีแล้วมันใช้ยาตัวไหนนะครับใช้อะไรในการซื้อนะครับผมและที่สำคัญนะครับวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับอาวุธลับด้วยนะครับว่าอันไหนดีที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันดียังไงนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกมโยกังนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญนะครับทาง RICHMAN SHOP เนี่ยยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันแรกนะครับเราจะเริ่มกับเวลาเราจะแก้หัวแดงคุณเห็นไหมครับค่าบาปตรงนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับไม่รู้นะครับอ่ะอย่างอันนี้เขาบอทอยู่เดี๋ยวเขาคงกลับมาใหม่เออเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับเวลาเราจะตีคนเนี่ยเราสามารถใช้ทั้งโหมดพักแล้วก็โหมดอิสระได้อิสระตีได้หมดเลยนะครับโหมดคนดีเนี่ยเวลามีคนมาตีเราแล้วเขาก็จะหัวส้มปุ๊บใช่ไหมครับแล้วเราก็จะสวนกลับเขาได้เลยนะครับอันนี้คือโหมดคนดีไม่ว่าใครก็แล้วแต่มาตีเราเราใช้ skill อยู่มันก็จะโดนเขาทันทีเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นโหมดอิสระเนี่ยก็คือฆ่าหมดทุกคนเลยใครมาอยู่ตรงบริเวณคุณนี่มันก็โจมตีหมดอะนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดโหมดพักเนี่ยนะครับก็คือพักคุณเนี่ยคุณจะไม่ไม่ตีเขาก็คือเอาง่ายๆว่าใครที่อยู่กิลด์คุณหรือจะเรียกเกมนี้เรียกว่าพักนะครับคนที่อยู่พักคุณเนี่ยเขาก็จะไม่ตีแต่ว่านอกพักเนี่ยเราตีหมดเลยนะครับผมโอเคต่อมาฆ่าบาปตรงนี้แหละนะครับที่มันสำคัญนะครับผมมันจะต้องฆ่าคนนะครับผมจนถึงสามแต้มนะครับถ้าเราฆ่าสองแต้มนะครับเดี๋ยวผมลองฆ่าให้ดูเดี๋ยวคงวิ่งกลับมาใหม่นี่นะครับปึ้งตีแตกไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวคงกลับมาใหม่เพราะว่าถ้าถ้าหายหายไปเร็วขนาดนี้นะครับผมทีนี้เราจะติดหัวส้มอยู่เห็นไหมครับอ่าอันนี้คือเราจะติดหัวส้มอยู่ถ้าเกิดว่าเขาวิ่งเราวิ่งกลับมาเนี่ยถ้าเขาฆ่าเราเนี่ยเขาก็จะไม่ติดอะไรและที่สำคัญเนี่ยนะครับผมถ้าเราอยากจะให้มันหายไปนะครับเราอยากจะให้ไอหัวส้มเราหายใช่ไหมครับมันมีวิธีง่ายๆก็คือแค่ย้ายแนวครับย้ายแนวหรือ warp หรืออะไรก็ได้ครับเออเนี่ย warp ปุ๊บหายทันทีเห็นไหมครับหัวเป็นขาวแล้วนะครับผมแล้วเราก็มาเก็บต่อนะครับในกรณีถ้าเกิดว่าคุณกลัวว่าเขาจะมาฆ่าคุณถูกป่ะอ่าแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเปิดโหมดอิสระอยู่เห็นไหมเออ ถ้าผมเปิดโหมดอิสระเนี่ยถ้ามีคนวิ่งมาตรงในระยะ area ผมเนี่ยนะครับมันก็จะทำการฆ่าทันทีเลยนะครับส่วนวิธีการที่เราไปฆ่าคนอื่นแล้วมันติดหัวส้มมันจะติดอยู่ประมาณนาทีหนึ่งหรือเกือบนาทีได้นะครับพอมันถึงนาทีหรือเกือบนาทีเนี่ยนะครับมันก็จะหายไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้มันหายไวๆนะครับกลัวเขาจะกลับมาแก้แค้นคุณนะครับคุณก็แค่เปิด นะครับคุณก็แค่เปิดไอ้นี่นะครับ ย้ายแนวพูดผิดไม่ได้ไม่ได้เปิดไลน์นะครับ <laughs> คุณก็แค่ย้ายแนวนะครับทุกอย่างก็จบครับแล้วทีนี้ถามว่า คุณจะทำยังไงให้หัวแดงเนี่ยมันหายนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเติมนะครับผมอันนี้คือในกรณีที่คุณไม่อยากเติมนะ ถ้าคุณไม่อยากเติมเนี่ยให้คุณเปิดหัวเป็นสันติ นะครับถ้าคุณเปิดหัวเป็นคนดีเนี่ยนะครับผมหรืออิสระหรือพรรคเนี่ย นะครับมันจะไม่มีทางหายแดงครับ คือบางคนไม่รู้ครับบางคนไปเปิดโหมดคนดีทิ้งเอาไว้นะครับผมแน่นอนครับคุณตีชั่วฟ้าดินสลายมันก็ไม่หายครับ เพราะผมเคยมาแล้วผมตื่นเช้ามามันยังอยู่เท่าเดิมอยู่เลย นะครับผมดังนั้นจำเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันลดเนี่ยนะครับคุณติ๊กไปที่สันตินะครับผมถ้าสันติปุ๊บเนี่ยมันจะลดผมรู้สึกว่าผมตีชั่วโมงเดียวอ่ะมันก็หายไปแล้วนะสองแต้มอ่ะ เออมันน่าจะแต้มละครึ่งชั่วโมงครับประมาณนี้แต่สำหรับคนที่แบบว่าพลาดนะครับผมแล้วแบบไปเปิดหัวทิ้งเอาไว้ฆ่าคนตายเยอะจัดเลยนะครับเราจะแก้ยังไงครับมีครับกดเข้าไปที่ร้านค้านะครับตำลึงแบบไม่ผูกมัดเข้าที่อื่นๆครับนี่ไงครับยาชำระเห็นไหม ก้อนละสองร้อย นะครับเวลาคุณกดใช้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะลบแต้มทันทีเลยครับสิบนะครับผมแค่นั้นเอง นะครับมันจะลบแต้มไปเลยแต่จำเอาไว้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดถ้าเกิดว่าสำหรับใครไม่อยากจะซื้อยาก้อนละสองร้อยเนี่ย ที่ลบค่าบาปสิบเนี่ยให้คุณติ๊กไว้ที่สันติยิงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายครับ เออยิงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายคุณไปหาที่ฟาร์มเงียบๆวันหนึ่งอ่ะต่อให้คุณติดสักสิบยี่สิบเลย นะครับไปหาที่ฟาร์มเงียบๆอ่ะปล่อยเอาไว้นะครับตีสันติเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายครับ เออแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันอยู่ที่จำนวนมอนฆ่าหรือเปล่าด้วยนะแต่ผมว่าไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเวลามากกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องอาวุธลับนะครับทำไมผมถึงใช้อันนี้นะครับมีหลายคนสงสัยนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับผมอาวุธลับครับ บางคนบอกทำไมไม่ใช้อันที่อันที่เออมันแจกมาล่ะพี่ทำไมไม่ใช้นี่ล่ะพี่พลังจักรวาลทำไมไม่ใช้กระสุนเหรียญนะครับทำไมไม่ไม่ใช้อัศนีฟาดนะครับก็ผมลองดูแล้วเนี่ยนะครับในส่วนตัวผมหรือสไตล์ผมเนี่ยผมมองดูแล้วอ่านดูแล้วไตร่ตรองดูแล้วผมคิดว่าอันนี้ดีสุดนะครับผมแปลนแมงมุมหมื่นพิษนะครับบอกเลยว่ามันดีมากนะครับอ่ะ เท้าความก่อนนะครับถามว่าทำไมผมต้องใช้อันนี้หนึ่งคือไอ้แปลนแมงมุมหมื่นพิษเนี่ยนะครับมัน สามารถ ใบ้คู่ต่อสู้ได้ด้วย นะครับดังนั้นคุณจะเข้าใจดีว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นสาบเนี่ยตามหลักแล้วปกติจะต้องเอา skill ใบ้ขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่า จริงๆแล้วมันจะใช้ skill ของ มันจะไปใช้ใบของ skill ที่เราสร้างก็ได้ หรือเราจะใช้แมงมุมก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมอ่ะผมใช้ทั้งสองอัน เพราะว่าบางครั้งมันไม่ติด แต่ว่าไอ้แมงมุมเนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมผมถึงใช้อาวุธลับแมงมุมนะครับผมอ่ะอ่ามันชื่อว่าแปนแมงมุมหมื่นพิษนะครับผมอันนี้เลยนะครับนี่เข้าไปครับ นี่เห็นปะเราเข้าไปดูที่ skill มันเลยแล้วกันนะครับผมอ่าเข้าไปดูที่ skill ยังไงแล้วอ่ะลืมอ่ะอ่านี่ครับนี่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 เห็นนะนี่นะครับอ่ะเรามาดูอันนี้ก่อนเลย skill นี้นะครับมันจะเป็น passive นะครับสมมุติว่าหลายๆคนไม่รู้นะบางคนอ่าดูนี่เห็นไหมครับบางคนเนี่ยไม่รู้นะครับเนี่ยว่ามันจะเพิ่มมาทีละช่องสองช่องเนี่ยนะครับก็คือคุณจะต้อง up นะครับผมคุณต้อง up นะครับคุณต้อง up อ่า up ขั้นมันพอคุณ up ขั้นมันไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับไอช่องตรงนี้มันจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทีนี้คุณถึงจะไปเลือกใช้ skill ได้นะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าช่องเนี่ยมันจะมีสีด้วยนะสีม่วงนะครับมันจะไม่สามารถไปใส่ช่องสีเขียวได้แต่สีเขียวเนี่ยสามารถใส่ได้ทุกช่องแล้วแต่คุณว่าคุณจะเอา skill อะไรเรามาดูกันอันแรกที่ผมเอาเนี่ยก็คืออันนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยเมื่อติดตั้งอาวุธลับแล้วนะครับผมโจมตีเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับหกร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมอันนี้คือเลเวลนี้นะเออแล้วก็ที่ผมใช้อีกอันหนึ่งก็คืออันแมงมุมนะครับผมอันแมงมุมเนี่ยนะครับผมเมื่อใช้ skill ลับนี้แล้วนะครับผมเมื่อโจมตีโดนเป้าหมายนะครับผมโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดใบห้าวินะครับผมตอนเพิ่มไม่สนใจต้านทานควบคุมนะครับไม่สนใจต้านการควบคุมนะครับดังนั้นนี่แหละที่มันเฟี้ยวนะครับผมแล้วมีอีกอันหนึ่งครับนี่นะครับผมเอ่อเมื่อเป้าหมายนะครับผมมีสถานะแมงมุมหมื่นพิษนะครับผมตนเองนะครับผมทำ damage ต่อศัตรูเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าไอ้แปนเนี้ยเอาไว้ยิงคนยิงบอสเนี่ยแรงโคตรๆนะครับผมแถมที่สำคัญแม่งใบ้ได้ด้วยแล้วใบ้แม่งห้าวินะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอัพขั้นเพิ่มได้คุณก็ไปหาหินนี้มานะครับผมเนี่ยอันเนี้ยนะครับผมหินทองคำนะครับทองคำเปลวเพลิงเอามาอัพเพิ่มเลเวลขึ้นไปอีกนะครับผมดังนั้นอันนี้มันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วก็เฟี้ยวสำหรับผมนะเออผมชอบนะครับแล้วก็สร้าง damage นะครับผมหนึ่งเป้าหมายนะครับผมแล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติดนะครับผมแมงมุมหมื่นพิษต่อเนื่องสิบวินะครับผมทุกวิเนี่ยนะครับจะลดเลือดด้วย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหลบหลีกก็ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่สนค่าต้านทานควบคุมนะครับผมเข้าใจป่ะคำว่าไม่สนนะส่วนใหญ่ไอ้ skill ของไอ้อันเนี้ยมันจะไม่ค่อยสนการต้านทานไม่ค่อยสนใจอะไรเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมเลยใช้ ไอ้เจ้าพิษแมงมุมเนี่ยนะครับผมเออมันก็ดีสุดแล้วนะครับสำหรับที่ผมดูนะครับส่วนใครก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้กระสุนเหรียญหรืออะไรแต่ณตอนนี้ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยมันดีสุดแล้วนะครับเท่าที่ผมอ่านดู นะครับก็ประมาณนี้นะครับน่าจะครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้งวิธีแก้แดงนะครับผมแล้วก็อาวุธลับของผมนะครับว่าผมใช้อันไหน นะครับผมดังนั้นก็ ขอให้เล่นกันให้สนุกแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่จะเติมเงินโยกังนะครับผมก็ฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบ๊ายบายจากจุ๊บจุ๊บเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ